ขอกราบสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้า สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทั้งหลายบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศ มื้อนี้กับพ่อๆกับซ่องน้องมิตรเซนเก่าเซนเคยพี่น้องจ๋า น้องมิตรกับน้องขีดกับพากันมา หากินแรงพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้หลาย มายังน้องนี่น้องขีด
มา ตึกสะดุ้งก็มาตึกแห
มาตึกแห่ ตึกแห่ตึกสะดุ้งว่าสันพี่น้องยามแรง น้ำต้นตาดพี่น้องเอ้ย
นี่มันต้อง
น้ำต้นตาดพี่น้องอ้าวน้องขีดสิลินบ่นี่นะ ฮะ อ้าวน้องขีดสิอาบน้ำ น้องมีดควางแหไปเลยพี่น้อง หากินยามแรงพี่น้องเอ้ย อืมน้องมิตรลงไปแล้ว นะตัว เพียงเอิกพอเด้อ เฮิน นี่แต่บักขีนว่าซะ หาตึกแห่ว่าซะล่องเบิ่ง หางยังพันได้หลายดอกได้ป้าสองสามโต ตึกล่องเบิ่ง อ่า หากินพี่น้องจ้า หากินยามแรง น้องเม็ดกับมาหาเลาะหวานแหเบิ่งหาไม่ได้ป้าว่าซะ
ลองแฮไปเลย
ลองตึกแหใหม่
เออลองแฮใหม่
ลองแหใหม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็บ่ทันว่า เพราะว่ามันน้ำบ่ได้มากเนาะ หวานรั่วๆไปซื่อๆ อ่า ลงไปอีกแล้ว จักสิเกาะหยังหรอกจ้ะ โอ้น้ำ เลิกเติบพี่น้องเอ้ย เพียงเอิกน้องมิตร น้ำก็เย็นเลยดอกเพราะว่าน้ำห่วยอ้าว งอกไปทางนั้นทำไมอาบน้ำแหละ น้องขีดหูกขี่ไข่ไปแล้วพี่น้องคุณ เอ้ย สะอ้อนน้ำมันเย็น น้ำต้นตาดพี่น้องเอ้ย ไอ้น้ำล้น เสื่องน้ำไม่ตาดนี่แหละพี่น้อง ถ้าทานน้ำห่วยมากแล้วมาตึกแหเนาะมาหลัดป้าน่ะได้ได้พี่น้อง
มาลองแหใหม่เฉยๆมาดู
มาลองแหใหม่ ว่าสิได้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอายังแหลกกินแรง
วันนี้แม่น้องมีกัน นัดไว้หมด
บ่ตึกแหน้องมิตรนะสลามลงมาอัดไว้แล้วว่าซะ น้ำไม่ข้นพี่น้อง อืมลองเบิ่งอีกว่ะอ่า อ่าเบิ่งหามีปลาขาวมนพี่น้อง อืมบ่เห็นหยังเลย อืม น้องเมกะอ่า สุดความสามารถที่อันที่จะหาพี่น้อง ฮะ ผ่านไปเลยเลย หาสุดความสามารถหากแต่ว่ามันบ่ได้เนาะ เพิ่นก็สุดแต่อยากได้พี่น้องเอ้ย ตั้งมาเล่นน้ำห้วยว่าซั่น โอ้ น้ำก็เย็นเย็นโอ้ย
แหไปแล้ว
ย่อมึงสะดุ้งนี่แหละ อ้าว สะดุ้งป้าเพิ่นมาป่า น้องป้าเพิ่นป้าไว้อยู่ดา เขาวีดเพิ่นก็เลยเอามาย่อเบิ่งทั้งสะดุ้งทั้งตึกแหพี่น้องเอ้ย หักสุดแต่บ่ได้ อ้าว น้องขีดกะ น้องขีดหูขี้ไข่ว่าซั่น อ่ะ <laughs> ยกไปสะดุ้งกะ ยกสะดุ้งก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ตึกแฮก็บ่เห็นนั่นแล้วกัน บ่ได้กินแรงล่ะพี่น้องเอ้ย
พอ ตายตายตาย
ปงมาแล้ว
ยังยังอ่ะ
ปงมาแล้ว ปงมาแล้วให้มิดม้วนเอา อ้าโธ่ <laughs> อืม อืม ยกไปเลยพี่น้องยกไปเลย พ่อเห็นอย่างเลย
โอ้ย
เด้อจะให้ป้าน้องมิตรจะให้เบิ่งป้าน้องมิตรมาตึกแฮมื้อนี้ น้องมิตรยกไปเลยพี่น้อง บ่เห็นหยังว่าซะ
เห็นยังป้าลุงเอ้ย
บ่เห็นหยัง ป้ามันก็ได้สองโต้นะพี่พี่น้องเอ้ย ป้าตึกแฮ เป็นตึกแฮก็ได้ปลานิลกับปลาขาว อ่าสองโต
ว่าพ่อชอบไปอยู่แหละ
บ่พอกินแล้วมันนี่ กะว่า ประมาณนะพี่น้องเอ้ยน้ำห่วยบ่มาก
อ้าว
อืม น้องคิดกะ จักห้องเห็นได้ยังวะ น้องคิดกะลิ้นน้ำ พลาดเด้อ น้องคิดพลาดได้น่ะ อืม <laughs> น้องมิตรยกไปเลยพี่น้องนั่น อ้าวถือแค่น้องมิตรไปแล้ว
ตอนนั้น
ถือแล้วถือแล้วถือแล้วมันไปแล้วตัวหนึ่งอีกแล้ว เป็นสามตัวไปแล้ว ได้ไปแล้ววะสะอ้าวเอามาใส่ดีๆมันสิตกนะนั่น <laughs> เลือดมือน้องคิด เกือบจะมัวบ่เห็น
แล้วต้องผิดอยู่อ่ะ
อ้าวเลิกได้น้องขิดลงไป
แพ้ ตาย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 
น้องเอ้ย
บ้านน้องมีแค่ว่าคุณเนี่ยเต้นจะ
<laughs>
แหม
โอ้โห โอ้โห
ถ้าเบิ่งน้องเม็ดสิหวานแฮลงไปว่าซะ ยกอีกแล้วพี่น้องยกอีกแล้วเพิ่นหยามว่าซะ อ้าวผู้ไปตั้งทักแจ้ผู้ เออ อืม
ตายตายแล้วหมอเนี่ยวะ
ลงมึงซะก่อน
ตายตาย
น้องน้องมิตรลังเล แต่จากหวานลงแน่ผัดอ้าตัวน้องคิดกระมวล โอ้ บังดูแม่ยายลูกสาวเจ้านะ อ้ายกไปแล้วมันอีกนะแม่น่านน่าน อ้าวบ่มันซ้ำ อืม แต่ปลาสามโตพี่น้อง น้องคิดกระมวลผู้ เพิ่น เล่นน้ำเอ้า อ้ายวิทย์น้ำหยอกเพิ่น <laughs> อืม น้องมิตรกับเบิดความสามารถแหละพี่น้อง เหตุสุดความสามารถแหกระตึก สะดุ้งกระตึกหักบ่อได้พี่น้องไว้ได้ปลาสามโต เพราะว่าน้ำมันหวยมันบ่มากเนาะ หากินมื้อนี้กะ บ่มานแหละพี่น้องเอ้ย น้องมิตรก็เมาเป็นเมาหักสุดแต่บ่ได้ อ่า ลองไปเบิ่งอีกก่อนนะจ๊ะ หารุ่นน้องกันพี่น้อง พี่น้องน้องมีเทศแล้ว <laughs> น้องมีดเล่นน้ำ พักกระตึกป้าบ่ได้พักกระเล่นน้ำ
ป้าบ่ได้บ่รู้เว้ย
<laughs> น้องกีดมวน อ่ารุ่นอีกพี่น้องฟังรุ่นอีกรุ่นอีกมาหรือบ่มาเนาะ อ้าวมิดซอยม้อย <laughs>
บ่ได้เลยป้าลุงเอ้ย
มาได้เลยปลุงไงวะจ๊ะ
บ่ได้เลยมันบ่ใส่เลยนี่
<laughs>
ใส่เลยนะ
อ่ารอรุ่นอีก อ้าวพี่น้องเอ้ยน้องมิดหวานแหลงไป
ก็สิได้ลงรถแฮงครับ
เดี๋ยว ลองมาลง ไม่ได้หรอเฮ้ยยังไงกันแล้วกัน
อ้าวน้องคิด น้องคิดหยกอ้า
ยังไง ยังไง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 
อ่า อ้าโธ่มันใหญ่บางแน่น้องคิดเฮ็ดแล้ว เพิ่นม่วนเด้เพิ่นเย็น อืม
โอ้ ตายตายตาย
เล่นน้ำ
ได้
อืมน้องมิตรก็รุ่นไปอีกแล้ว
นี่แน่ เฮ้ยตายแล้ว
น้องคิดยกมึงดู
มันรึดโอเคโอเค
ยกได้บ่
ได้
น้องคิดยกอีกแล้วน้องคิดยกอีกแล้ว
ยังไงเลย
อ้าวเม็ดใส่หม้อย
ไป ไปเลยไปเลย
เม็ดใส่หม้อยบ่เห็นหยังพี่น้องเอ้ย หารุ่นน้ำกันพี่น้อง น้องมีรุ่นนี่เลยพี่น้อง มันหรือประมาณ
ประมาณน่ะ
อ้าว เมจิลี
น้องน้องขีดผีตึกมันจังหมาน
<laughs> แล้วพี่น้องมานี่ก็สมมาพักควรแล้วเด้อจ้า แม่ตาก็สิได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องน้องมิตรก็ได้ป้าอยู่สามตัว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรนะเด้อป้าลุง แล้วก็ช่องเบาต้าน้ำพี่น้องจ้าแล้วก็ช่องแม่ต้าน้ำ
มาในน้องมีกิจเขาจะปิดเพียงเท่านี้นะป้าลุงกินน้ำพ่อข้างในขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ช่องน้องมิตรนะเด้อป้าลุง
ช่องบอต้าน้ำแล้วก็ช่องแม่ต้าน้ำป้าลุงเอ้ยขอบคุณลงนา
ช่องเบาต้าน้ำแล้วก็ช่องแม่ต้าน้ำขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้า
ขอบใจ คุณขอบคุณที่ติดตามช่องน้องมิตรมาตลอดขอบคุณหลายๆสบายดี
สบายดี